มาจัดให้นะครับ Honda Civic ทุกคันนะครับขับฟรีทั้งปีหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือส่วนลดอีก หนึ่งแสน บาทครับผมเป็นไงสุดยอดนะครับฟังไม่ผิดครับพี่คันแรกนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆรถยังไม่ได้ล้างเลยครับผมกับ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบ ครับผมตัวนี้ออกใหม่ประมาณ เก้าแสน นะครับรถปีเดียวลดไปเลยครับ หนึ่งแสน เหลือ แปดแสน กว่าบาทครับแต่ยังไม่สุดนะ เหมือนที่บอกครับพี่ให้พี่เลือกเลยจะขับฟรีทั้งปีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเอาส่วนลดไปอีก หนึ่งแสน เอาง่ายๆครับคันนี้เหลือเพียง เจ็ดแสน กว่าบาทแค่นั้นเองโคตรคุ้มเลยครับพี่เออเหมือนที่บอกนะครับออกใหม่เนี่ยต้องใช้เงินประมาณ สองสามแสนนะแต่มาหาผมนะครับใช้ทุเรียนแค่หนึ่งลูก ออกรถได้เลยจบไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับผมตัวนี้ผมลงให้เปลี่ยนเป็นไฟตาตัวท็อป แอล อี ดี ครับสวยๆเลยนะสเกิร์ตรอบคันครับติด อาร์ เอส เข้ามาให้ด้วยนะครับแม็กลมดำครับผม อ่ากระจกไฟเลี้ยวมือมือประตูนะครับเออให้ดูครับสวยๆให้ดูท้ายครับท้ายคันนี้คือสวยมาก ให้มาดูท้ายครับตัวนี้คือแต่งไฟจัดหนักหล่อเต็มมาให้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะวันนี้มาอัปเดต Civic ให้ดูว่ามีคันไหนบ้างคือมีทุกคันนะ นะตัวนี้นะครับ นี่ให้ดู กุญแจอยู่ไหนเฮ้ยแฟบ อ่ะให้ดูไม่เป็นไรจะเปิดไฟอย่างเงี้ยเอาอ่ะมันขึ้นไหม ดูไฟตูดดีขึ้นไหม เป็นไงครับพี่สวยโคตร เป็นไงนี่เฮ้ย เออเป็นไง มีลูกเล่นด้วยเหรอ โคตรเท่ ไหนดูไฟเลี้ยวดิ ตอนเหยียบเบรกมันเป็นไง ตอนเหยียบเบรกเป็นไง กระพริบไหม กระพริบเหรอกระพริบไหม เออเหยียบเบรกเท่ไหม เป็นไง นะครับ อ่ะเป็นไงครับผม ชุดแต่งเหล่านี้ผมแต่งให้ฟรีนะครับ อ่าให้ดูเอาพี่ หล่อๆสวยๆกันไปเลย นะครับอ่ะ คันต่อไปครับนี่เลย มีสีดำแล้วก็ต้องมีสีขาวครับพี่เออแต่ตัวนี้เพิ่มเติมคือแม็กเดนโซมาให้นะครับโอ้โหดูดิยิ่งไฟหน้ายิ่งสวยนะ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูนิดนึง เมื่อกี้เปิดไฟหน้าแล้วสวยมากเลยอะ ยังไง ติดยังไฟไฟติดยัง เออเป็นไงครับพี่ ต้องอย่างนี้นะ ยังหล่ออ่ะยังดุอ่ะนะ เออ ไป มา ต่อไปสีขาวครับผม อ่า สีดำแล้วนะครับก็ต้องจัดสีขาวต่อไหน ตัวนี้ลงแม็กเลนโซ่มาให้สเกิร์ตรอบคันเหมือนกันแต่ไฟท้ายไม่ได้แต่งนะตัวนี้แต่แต่งไฟหน้ามาให้ตัวนี้จะแตกต่างจากตัวนั้นก็คือตัวนั้นปีปียี่สิบใช่ปะ ตัวนี้ปีสิบหก สิบเจ็ดครับผมลดให้อีกแสนเหลือหกแสนกว่า เป็นไงเหลือหกแสนกว่าพอ นะครับผมเอาราคาไปสุดๆไปเลย อ่ะดูครับตัวนี้ก็ไฟสวยเหมือนกัน อ่าด้านหน้าเหมือนกันเลย ให้ดูครับผม อ่าแต่ด้านท้ายตัวนี้จะเป็นแบบเดิมๆนะครับแต่ท่อตัวนี้โคตรสวยนะผมบอกก่อน อ่าตัวนี้เป็นเบาะหนังภายในดำครับเบาะปรับออโต้ได้นะ อ่าให้ดูเลย เป็นไง ได้ไหม อ่าลองดูนะครับ โอเค ตัวนี้สุดเกินไปนะครับอ่ะ คันต่อไปครับเป็น อาร์ เอส ตัวท็อปสุดไป นะครับยาวเลยอัปเดตเข้าใหม่ครับ Civic ทุกคัน ของผมเนี่ยได้ ได้การการันตีมาด้วยนะครับว่ารถของผมเนี่ยไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้สักคันนะครับรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับรถสามปี ออกใหม่เท่าไหร่ประมาณล้านสองไหม ผมลดให้เหลือสามเหลือเก้าแสนกว่าครับไป รถสามปีก็ลดไปสักสามแสนแล้วกัน จัดให้ครับเหมือนเดิมนะใครอยากได้ส่วนลดหนึ่งแสนหรือดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับเป็นไง ตัวนี้ อาร์ เอส ตัวท็อปสุดครับเครื่องพันห้า นะครับหล่อๆเลย ใครชอบสนใจคันไหนอะไรยังไงเหมือนที่บอกพี่โปรโมชั่นตอนนี้ของเรานะทุเรียนแลกเงินได้หนึ่งแสนใช่ไหม
ใช่ครับ
คนซื้อได้หนึ่งแสนคนแนะนำอ่ะ
ได้หนึ่งหมื่นบาท
นะครับหรือจะเอาขับฟรีก็ได้เอาดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยเราออกคนง่ายนะครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียวด้วยนะแล้วรถทุกคันเรารับประกันหลังการขายสองปีสองหมื่นโลจากศูนย์ทั่วประเทศลูกค้าซื้อสูงสุดเพียบนะครับสุดยอดละ ใครสนใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเข้ามานะครับ และโทรมาที่เบอร์
ศูนย์เก้าหกสามหกแปดสี่สี่สองศูนย์ครับ
หรืออย่าลืมนะครับ add ไลน์มาที่ แอท พี โอ พี เค ครับเดี๋ยววันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้เราก็มาอัปเดต Civic หน้าใหม่นะก็คือ เอฟ ซี นะให้กับทุกคนนะครับผมนะในเดือนที่หกเนาะโอเคครับก็จัดให้ละนะครับผมอย่างนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากอย่าลืมสนใจโปรโมชั่นคอมเมนต์เข้ามาด้วยถ้าคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์ว่าสุดจัดเข้ามาก็ได้อย่างวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ